สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้เห็นแล้วก็ได้ลองเล่นกับเจ้าเกม Doors ที่ได้เพิ่งอัปเดตใหม่นะครับในภาคของ Hotel Plus นะครับที่ได้อัปเดตมาตอนวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมานะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ได้ลองเข้าไปเล่นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับและทีนี้เนี่ยผมจะเอาข้อมูลที่ผมได้ทำการเล่นแล้วก็เก็บข้อมูลมาเนี่ยมาแชร์กันนะครับว่าวิธีการรับมือกับผีในเกม Doors ในแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงกันนะครับโดยในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมีทั้งผีตัวเก่าแล้วก็ผีตัวใหม่ด้วยนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าผีแต่ละตัวเนี่ยมันมีวิธีการรับมืออย่างเริ่มจากผีไฮกันก่อนนะครับผมนะผีไฮเนี่ยจะเป็นผีที่ไม่ได้อยู่ภายในตู้เสื้อผ้านะครับสำหรับวิธีการรับมือเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรแต่อย่างใดเลยนะครับเพียงแค่เราอย่าไปอยู่ในตู้นานจนเกินไปแค่นั้นเองครับผมแต่ภายในตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกเลยว่ามันก็จะมีกรณียกเว้นนะครับสำหรับเจ้าผีไฮเนี่ยก็คือในห้องที่ 50 นะครับผมห้องที่ 50 เนี่ยมันจะไม่ถูกนับนะครับเพราะว่ามันจะมีบอส Figure นะครับผมที่มันทำการจับตัว Quick Time Event เวลาเจ้า Figure เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับตู้เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าไฮเนี่ยมันก็จะไม่ได้ทำงานในห้องที่ 50 นะครับแล้วก็จะมีอีกห้องหนึ่งนะครับผมที่ไม่ได้ทำงานเช่นกันนั่นก็คือห้องที่ 100 นะครับผมก็เจ้าผีไฮเนี่ยจะไม่นับก็ต่อเมื่อเราทำการดึงสวิตช์ของห้อง 100 แล้วนั่นเองนะครับลำดับต่อไปนะครับผมนะก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากผี Figure ที่ผมได้พูดถึงไปเมื่อกี้นี้นะครับผี Figure เนี่ยจะเป็นบอสที่ประจำอยู่ในห้อง 50 แล้วก็ห้อง 100 นะครับผมโดยง่ายๆเลย Figure เนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะมองตัวเราเห็นได้นะครับแต่ว่าพอมันมองเห็นไม่ได้เนี่ยแสดงว่ามันก็จะมีประสาทสัมผัสอย่างอื่นที่ได้ดีขึ้นเช่นฟังเสียงนั่นเองครับเอาง่ายๆนะครับผมนะบอส Figure เนี่ยเราเนี่ยต้องห้ามลุกขึ้นยืนเป็นเด็ดขาดนะครับคือห้ามยืนเลยเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะทำการรู้ตำแหน่งเราได้ทันทีว่าเราอยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะรับมือกับเจ้า Figure เนี่ยก็คือวิธีก็คือในระหว่างที่เราเจอ Figure นะครับผมนะให้เรากด Control เพื่อเดินตลอดเวลานะครับมันก็จะเป็นการตัวเขาเรียกนะย่อตัวจะเป็นการย่อตัวนะครับผมแล้วเราก็จะเดินแบบเงียบๆไอตัวเจ้า Figure เนี่ยก็จะไม่เห็นเรานะครับผมโอเคระดับต่อไปนะครับผมมันก็จะเป็นผี Rush นะครับนะซึ่ง Rush เนี่ยวิธีการสังเกตง่ายๆเลยก็ให้เราทำการสังเกตที่ไฟของห้องนะครับผมว่าถ้าเกิดมันมีการกระพริบนะครับผมแล้วก็มีเสียงมานะครับนั่นก็ให้เราได้รับรู้เอาไว้นะครับว่าเจ้า Rush เนี่ยกำลังจะมานะครับผมโดยที่ไอ้เจ้า Rush เนี่ยมันจะเป็นผีที่มี mechanic ง่ายๆก็คือมันจะทำการวิ่งลงไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะครับผมและหลังจากห้องที่ 90 เป็นต้นไปนะครับผมนะให้เราสังเกตการฟ้าผ่าของmap นะครับผมนะว่าถ้าเกิดเราเดินไปเนี่ยมันมีฟ้าผ่าเกิดขึ้น 2 ครั้งเนี่ยให้เราได้รับรู้เอาไว้นะครับว่าเจ้า Rush เนี่ยกำลังจะมานะครับผมก็คือให้เราเข้าไปแอบในตู้จนกว่าเสียงนั้นจะหายไปนะครับผม ลำดับต่อไปนะครับผมก็คงจะเป็นผี Ambush นะครับซึ่ง Ambush เนี่ยมันจะมี mechanic ที่คล้ายๆกันนะครับก็คือให้เราทำการสังเกตที่ไฟห้องเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ฟังเสียงนะซึ่งเสียงของเจ้า Rush กับ Ambush เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะให้ลองสังเกตดีๆนะครับทั้งเสียงของ Ambush เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าเหมือนเสียงที่ดังกว่านะครับผมซึ่ง ไอ้ Ambush เนี่ยในห้องที่ 90 นะครับผมมันก็จะมีฟ้าผ่าออกมาเหมือนกันเลย ก็คือเหมือนกับทางตัวของ Rush เลยให้เราสังเกตที่เสียงนะครับว่าเออเสียงมันเป็นยังไง ถ้าเกิดเสียงมันดังกว่า ก็ให้เรารู้ไว้เลยว่ามันคือ Ambush นะครับผมโดย mechanic ของ Ambush เนี่ยเวลามันมานะครับผมมันจะทำการวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา สิ่งที่เราต้องทำนะครับผมนะในขณะที่มันวิ่งไปนะครับผมแล้วก็วิ่งกลับออกมาเนี่ยคือให้เราอยู่ในตู้ไว้ก่อนนะแล้วพอมันวิ่งกลับไปใช่ไหมให้เราออกมาจากตู้แป๊บหนึ่งแล้วเราก็ลองสังเกตเสียงว่าเอ๊ะมันกำลังจะกลับมาอีกทีตอนไหนพอมันกลับมาอีกทีพอมันกำลังจะกลับมานะครับผมให้เราทำการเข้าไปในตู้อีกรอบหนึ่งไปเรื่อยๆ จนกว่าเจ้า Ambush เนี่ยมันจะหายไปนะครับผมลำดับต่อไปนะครับผมจะเป็นเจ้าผี Seek นะครับผมโดย Seek เนี่ยวิธีการรับมือเนี่ยถือว่าไม่ยากนะครับเพราะว่าในการที่เราจะเจอ Seek เนี่ยมันจะอยู่ในด่านที่เป็น scenario แบบด่านยาวๆนะครับสิ่งที่เราต้องทำนะครับผมก็คือวิ่งตามแสงนะครับผมมันเวลาเราเจอกับเจ้า Seek เนี่ยมันจะมีแสงสีฟ้าเหมือนเป็นแสงนำทางนะครับผมซึ่งไอ้แสงนี้เนี่ยมันก็จะคอยไกด์ทางให้เรามาโดยตลอดนะครับนะก็คือเราสามารถที่จะเดินตามหรือว่าวิ่งตามไอ้เจ้าแสงสีฟ้าได้นะครับผมแล้วไอ้แสงสีฟ้าเนี่ยมันคืออะไรแสงสีฟ้าเนี่ยมันคือเจ้าผี Guiding Light นั่นเองนะครับผมซึ่ง Guiding Light เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาวิธีการรับมือหรือว่าอะไรแต่อย่างใดเนาะเพราะว่า Guiding Light เนี่ยถือว่าเป็นผีที่เป็นมิตรกับเรานะครับผมนะก็คือไม่ได้ไม่ต้องทำอะไรเลย Guiding Light เนี่ยมันจะเป็นผีที่มันทำหน้าที่เหมือนเป็นการนำทางเราว่าแบบเอ้ยมาทางนี้นะเอ้ยไปทางนี้นะ อะไรประมาณนี้เฉยๆครับและลำดับต่อไปนะครับผมนะจะเป็นผีที่มีชื่อว่า Halt นะครับผมนะโดย Halt เนี่ยมันจะเป็นผีที่เราจะเจอใน scenario ที่เป็นด่านยาวๆ และมืดๆนะครับผมโดยพอเราเจอกับเจ้า Halt เนี่ยเราตัวแสงรอบห้องอ่ะมันจะเป็นออกแสงแบบมืดๆสีฟ้าๆหน่อยนะครับผมสิ่งที่เราจะเป็นต้องทำเวลาเจอ Halt นะครับผมก็คือเดินหน้าไปเรื่อยๆครับแล้วถ้าเกิดเราเดินหน้าไปเรื่อยๆเนี่ยบนจอเนี่ยมันมีการเขาเรียกว่าเหมือนแบบกระพริบ หรือว่าจอมีการขึ้นสัญลักษณ์เป็นรูปหมุน หรือว่าเหมือนเป็นทีวีไม่มีสัญญาณอะไรวันนี้ให้มันเป็นรูปหมุนนะครับก็ให้เราทำการหมุนตัวเราเนี่ยไปอีกด้านหนึ่งนะครับผมก็คือหันหลังแล้วก็เดินครับก็คือเหมือนกับว่าพอขึ้นปุ๊บหันหลังแล้วก็เดินหันหลังแล้วก็เดินอย่างนั้นไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะออกได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นวิธีการรับมือของเจ้า Halt นั่นเองลำดับต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเจ้าผี Eye นะครับโดยผี Eye เนี่ยก็จะเป็นผีที่เราเนี่ยต้องห้ามจ้องมองมันนะครับเพราะว่าถ้าเรามองมันเนี่ยมันก็จะทำการตีเราเป็น damage เล็กๆนะมันเป็น damage เล็กๆจริงแต่มันเป็น damage ที่ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเราต้องห้ามเผลอมองเจ้า Eye เป็นเด็ดขาดนะครับผมลำดับต่อไปนะครับผมเป็นเจ้าผี Glitch นะครับผมโดย Glitch เนี่ยมันจะเป็นผีที่ว่าถ้าหากเราเนี่ยอยู่ห่างจากเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะนำหน้าเพื่อนเกินไปหรือจะเป็นอยู่ข้างหลังคนเดียวนะครับผมก็คือไอ้เจ้า Glitch เนี่ยก็คือมันจะมาก็ต่อเมื่อเราอยู่คนเดียวนะครับโดยผีตัวนี้เนี่ยเราจะถูกพา warp ไปหาเพื่อนๆหรือว่าพา warp ไปที่ progress อันล่าสุดนะครับผมแล้วมันจะทำการ ดึงเลือดเราไปด้วยประมาณเกือบเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับผมแต่ในอัปเดตใหม่เนี่ยมันก็ได้มีผีตัวใหม่ที่มี mechanic คล้ายๆกันนะครับนั่นก็คือผีที่มีชื่อว่า The Void นั่นเองนะครับโดย The Void เนี่ยมันจะเป็นผีที่ถ้าหากเราอยู่ห่างกับคนที่นำหน้ามากกว่า2คนขึ้นไปก็คือเหมือนกับว่ามันมีคนอยู่ข้างหลัง3คนอย่างเงี้ยอ่ะสมมุติแล้วถ้าเกิดผีตัวเนี้ยมันเห็นว่าเฮ้ยทำไมไม่ตามไปแล้วมันมีคนอยู่มากกว่า2คนเป็นต้นไปเนี่ยผีตัวเนี้ยมันจะพาเราว้าไปหาเพื่อนได้ครับผมโดยที่ไม่จำเป็นต้องเสียเลือดอะไรใดๆทั้งนั้นเลยก็คือพูดได้เลยว่าเจอ The Void เนี่ยยังจะดีกว่าเจอ Glitch เนาะเพราะว่าถ้าเจอ Glitch มันต้องเสียเลือดแต่ว่า The Void ไม่จำเป็นต้องเสียเลือดอะไรเลยต่อไปนะครับผมนะ Screech นะครับผม Screech เนี่ยมันจะเป็นผีแมงมุมนะครับผมโดยวิธีการที่มันจะโผล่ออกมาเนี่ยมันก็จะโผล่ออกมาก็ต่อเมื่อเราอยู่ในห้องมืดเป็นเวลานานๆนะครับโดยเจ้า Screech เนี่ยมันจะมีวิธีสังเกตง่ายๆนะครับผมนะว่าถ้าเกิดเราเดินในห้องมืดๆเนี่ยแล้วเราได้ยินเสียงเหมือนแบบ หรือว่าอะไรสักอย่างนะครับผมให้เราฟังเสียงเอาไว้ได้ดีเกม Doors เนี่ยมันต้องเป็นเกมที่เราจำเป็นจะต้องเปิดเสียงเอาไว้เพื่อเล่นด้วยนะเพราะว่าเสียงเนี่ยมันเปรียบเสมือนการให้สัญญาณหรือว่าการให้อะไรสักอย่างนะครับผมทีเนี้ยพอถ้าเกิดเราได้ยินเสียงขึ้นมาเนี่ยให้เราทำการหมุนจอไปรอบๆเลยหมุนบนลงล่างหาเรื่อยๆครับว่าไอ้แมงมุมตัวเนี้ยมันอยู่ไหนซึ่งถ้าเกิดเราเจอมันเนี่ยมันก็จะไม่ทำการตีเรานั่นเองนะครับผมลำดับต่อไปนะครับผมนะผีแจ็คครับไอ้แจ็คเนี่ยมันจะเป็นผีที่มันจะไม่ให้ปี่ให้ขลุ่ยอะไรเลยคืออยู่ดีๆบทมันนึกอยากจะโผล่ออกมาก็โผล่ครับโดยรูปแบบการโผล่เนี่ยมันจะมี2รูปแบบนะครับผมก็คือ1เลยมันจะโผล่อยู่ในตู้ครับก็คือเราเปิดตู้แจ็คอยู่ในตู้มันก็จะส่งเสียงที่ค่อนข้างจะดังนะต้องพูดอย่างนี้เลยว่าแจ็คเป็นผีที่ส่งเสียงดังมากแล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งที่เราจะเจอเจ้าแจ็คนะก็คือเวลาเราเปิดประตูเข้าห้องต่อไปมันก็จะโผล่มาแล้วห้องนั้นมันก็จะมีโอกาสกลายเป็น Red Room หรือว่าห้องแดงอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งผีแจ็คเนี่ยมันไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายอะไรเราแต่มันมาแค่ทำให้เราตกใจเล่นนั่นแหละครับลำดับต่อไปนะครับผมนะทิโมธีนะครับทิโมธีเนี่ยจะเป็นผีที่อยู่ในลิ้นชักนะครับผมซึ่งก็เป็นแมงมุมอีกแหละนะก็คือเวลาเราจะฟาร์มหาของหรือหาตังที่มันอยู่ในลิ้นชักโต๊ะเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเจอเจ้าทิโมธีนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่อยากเจอทิโมธีเราก็แค่ไม่ต้องหาของที่มันอยู่ในลิ้นชักก็คือหยิบของที่มันวางบนโต๊ะก็ได้แต่เชื่อผมเถอะว่ามันไม่คุ้มหรอกหาไปเถอะเพราะว่าทิโมธีมันก็ไม่ได้กินเลือดอะไรเลยเยอะอยู่แล้วด้วยนะต้องพูดอย่างนี้ลำดับต่อไปนะครับผมจะเป็นผี Windows นะครับนะผี Windows เนี่ยมันจะเป็นผีที่เป็นผีที่มันส่งหน้ายิ้มเป็นหน้ายิ้มที่เป็นเปล่งแสงด้วยซึ่งมันจะอยู่บนหน้าต่างนะครับผมซึ่งมันไม่ได้ทำอะไรหรอกมันก็แค่เป็น Easter egg นะครับผมที่โผล่ออกมาตรงหน้าต่างเฉยๆแค่นั้นเองลำดับต่อไปนะครับผมนะผี Shadow ครับ Shadow เนี่ยมันจะเป็นผีที่มันไม่ได้ทำอะไรเราอยู่แล้วนะครับมันจะเป็นแค่เงาตะคุ่มตะคุ่มออกมาเวลาเราเปิดห้องต่อไปแค่นั้นเองนะครับผมลำดับต่อไปนะครับผมนะผีตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าเอลกลอบิโนนะครับเอลกลอบิโนเนี่ยจะเป็นผีที่เป็นมิตรกับเรานะครับผมนะเราจะเจอเจ้าเอลกลอบิโนเนี่ยก็ต่อเมื่อเราอยู่ในห้องของร้านค้านะครับผมที่ได้เพิ่งอัปเดตมาใหม่ในเกม Doors นะครับที่จะอยู่ในห้อง 52 นะครับซึ่งเป็น ตัวละครที่มันกำลังนั่งอยู่แล้วมันก็จะนั่งอยู่กับผีตัวหนึ่งนั่นก็คือผีที่ชื่อว่าบ๊อบนั่นเองนะครับซึ่งบ๊อบเนี่ยก็จะเป็นโครงกระดูกที่ไม่ขยับแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยนั่งเฉยๆนั่งคู่อยู่กับเอลกรอบิโนด้วยซึ่งมันสามารถที่จะกด E ค้างที่มันได้นะแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ดีลำดับต่อไปนะครับผมนะก็จะเป็นเจ้าผีเจฟนะครับตัวเจฟเนี่ยมันจะเป็นผีที่อยู่ในร้านค้านะครับผมมันก็มีหน้าที่แค่ขายของให้กับเราครับแค่นั้นเองและผีเจฟเนี่ยมันก็มีถ้วยที่เราสามารถให้ทิปส์ได้ด้วยนะครับโดยทิปส์เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราให้ทิปส์เจ้าเจฟเนี่ยจนเต็มนะครับผมเราก็จะได้รับ achievement ที่ชื่อว่า please donate ขึ้นมานะครับผมโดยไอ้เจ้า achievement please donate เนี่ยก็จะสามารถที่จะได้รับตัว boost ใน map ของ please donate ได้ด้วยนะสำหรับใครอยากไปดูรายละเอียดอะไรยังไงก็ไปดูใน YouTube Short ของผมที่ผมทำเอาไว้ได้นะครับผมลำดับต่อไปนะครับผมนะผีตัวนี้เนี่ยจะมีชื่อว่าดูปนะครับผมโดยดูปเนี่ยมันเป็นผีที่อัปเดตมาใหม่นะครับโดยเจ้าดูปเนี่ยการทำงานของมันเนี่ยง่ายๆเลยก็คือเราจำเป็นจะต้องจำเลขห้องให้ถูกนะครับนะเพราะว่าในเกม Doors เนี่ยมันได้มีการเพิ่ม mechanic มาใหม่นะครับก็ผมจะให้คุณนึกภาพอย่างนี้ว่าอย่างสมมติว่าคุณเดินไปเรื่อยๆนะครับผมจนถึงห้องประมาณ60แล้วอ่ะสมมติทีเนี้ยเราเดินเข้าห้อง60ปุ๊บเลขต่อไปต้องเป็น61ใช่ไหมทีเนี้ยในประตูของในห้อง60เนี่ยมันอาจจะมีหลอกก็ได้คือเหมือนกับว่ามันอาจจะใส่60ซ้ำมาอีกรอบก็ได้แล้วก็61หรือในบางห้องมันอาจจะใส่60 61 62ทีเนี้ยเราต้องเลือกประตูให้ถูกครับแล้วถ้าเกิดเราเลือกประตูผิดเนี่ยไอ้เจ้าดูปเนี่ยมันก็จะโผล่มาแห่ใส่หน้าเราเพราะว่าเราเลือกประตูผิดนั่นเองนะครับก็คือถ้าเกิดใครที่อยากจะเล่น Doors เนี่ยก็ต้องจำเลขห้องเอาไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่จำเลขห้องแล้วก็คุณก็อาจจะโดนไอ้เจ้าดูปเนี่ยแห่ใส่ได้นะครับและระดับสุดท้ายนะครับผมจะเป็นผีที่มีชื่อว่า Snare นั่นเองครับโดย Snare เนี่ยผมจะให้คนเนี่ยเปรียบว่ามันคือกับดักครับกับดักที่มันวางอยู่บนพื้นซึ่งไอ้กับดักตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ในห้องตั้งแต่ห้อง90เป็นต้นไปนะครับโดยหลังที่ห้องที่90เนี่ยผมแนะนำว่าให้เรามีไฟฉายหรือว่าอะไรที่มันสามารถให้แสงได้ไฟฉายไฟแช็กเทียนหรืออะไรก็ตามที่มันสามารถเห็นตอนกลางคืนได้อะครับผมว่าถ้าเกิดเรามีไอ้ของพวกนี้ผมว่ามันจะสามารถทำให้เราเนี่ยเล่นเกม Doors ในด่านที่90ขึ้นไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ